ดีคนไทยที่ไปซื้อทุเรียนนอกโลกทุกคนนะครับ
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
วันนี้อยู่กับผม M R U O M F F คลิปที่สี่นะครับ วันนี้อยู่กับ map Roblox map กระโดดนะครับ วันนี้ เอ๊ะอาจุย
ไอ้บี
มาดูกันจะผ่านหรือไม่ เอ้ยจะตายไหมเออ
ไอ้เหี้ยด่านอะไรอ่ะ
แต่วันนี้จะทำยังไงต่อ
ด่านอะไร
เออ
ไม่รู้เฉยเลย
โหอะไรกันครับเอ้ยด่านนี้ง่ายนะ
ใช่
ง่ายแต่จะรอดหรือเปล่าเนี่ย
ไอ้แล้วมัน
อาจุย
อะจุย
โอ้ยเอ้ยเครื่องผมแรกช่วยด้วยเออโอ้ยผมตายก่อนสักแล้ว
อะจุย โอ้ยโอ้ยโอ้ย กูต้องรอด
โอ้ย
กูต้องรอด
โอ้ผมโดนอีกแล้วอ่ะดูเพื่อนผมดิ
เฮ้ย
ไม่เป็นไรครับไปต่อเดี๋ยวก็โหดเอง โอ้ตัวเองตายเฉยเลย
อืม
นี่
เฮ้ย
คลิปที่สี่ของผม ขยันจริงๆ เออ ตาย
แหวะแหวะแหวะ ครับไม่ได้
เออ
เฮ้ยรถเฉยเลย
กราบขอโทษด้วยมั้ย
ไอพี่กูรอด
เออแง่แล้วจังหวะนี้จะทำยังไงครับ เออ
จังหวัดนี้กูแบบยังไงกูขับเป็นไอพี่กูใกล้
เออ กราบขอโทษกับคำหยาบคายนะครับโอ้ย
รถเฉยเลย อ
เงียบีเงียบ ไปต่อกันนะครับ
ไปต่อเลย
เอายังไงเอายังไง โอ้ยอะไรเนี่ยอุ้ยเกือบเกือบ
อุ้ย
เออรอดรอด
ตกหลังคาตะลือตกบ้าน
รอดครับจะรอดหรือไม่ตรงนี้ ไม่รอดนะครับ บอกแล้วผมโหดโน
ตอนนี้จะรอดไหม ตอนนี้จะรอดไหม
วัน
ตอนนี้
เดี๋ยวไปเส้นชัยกันเลย
ไอพีทคุณคุณรอดเฉยเลย
ถึงเส้นชัย ไปจนตลอดครับ คุณจะงงว่าผมพูดอะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกันผมพูดอะไร มาดูกัน
ไอพีทกูรู้แล้วทำยังไง
ผมจะทำยังไงต่อ จังหวะนี้โอ้โห โดนตุ่มแดงเต็มๆเลย <coughs> เป็นไรอีก แม่
ไอพีทกูรู้แล้ว
จังหวะนี้จะทำยังไงต่อโอ้โหรอดแล้ว
ทำยังไง
อาจุยอาจุย
อะจุ๋ยก็เฉย
ต้องรอดแล้ว ต้องรอดแล้วล่ะ
กูหลานแล้ว
ตาอ้วง
เคลียร์แล้ว เคลียร์แล้วกูบังคับไม่เป็น
ผมตายอีกแล้วครับทุกคนตายที่เดิมด้วยอ่ะ ไม่ไหวไม่ไหว
ไม่ไหวแล้ว
งา จอตลอด จังหวะนี้จะทำให้ว้ายเปลี่ยนมุมมองโนวัน ผมตาย โอ้ไม่ เอะผมบวกหนึ่งอีกแล้วครับทุกคนคลิปนี้อาจไม่สนุก โอ้ เอ๊ะแล้วฝนตกเก็บผ้า
อ๋อไม่อยากไปด่านนั้นอะ กูรอดกูรอดกูรอด อีปีกูเตอร์
ผมกลับมาแล้ว ขอโทษที่ไปนานอะฝนมันมาตกตอนนี้นะนะ จังหวะนี้จะเอายังไงต่อจังหวะนี้ลอดช่องลอดช่องแบบอร่อยลอดช่องแสนอร่อยจะทำยังไงต่อจังหวะนี้จะตายหรือไม่ตาย
เฮียเร็วเฮียเร็วเฮียแล้ว
อาจีอ้าว เอ้ยอย่าพูดคำหยาบเดี๋ยวไม่มีคนมาดูคลิป เออ อาจี เดี๋ยวนะครับ
อะจุ๋ย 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 ไอพิกกูเป็นกูเป็นกูเป็นอะไร แทบมองไม่เห็น
ต่อเลยครับ จะเปลี่ยนด่านทันทีหรือไม่
พีกว่าไม่เล่นกว่า
โอ้โอ้จังหวะนี้รอดครับรอดรอด จะรอดต่อหรือไม่จังหวะนี้จะทำยังไง โอ้โหรอดแล้วอ้า เออฉันตาย ไปต่อครับ ยา เออ ว่าผมมีโล่ผมลืม เออ ตาย เจน โอเคผมลามันจบเลยดีกว่านะ จบเป็นที่เรียบร้อย ทำคลิปต่อไป เดี๋ยวได้อะไรเนี่ยโหลดยังไม่เสร็จเลย
อืม
อ๋อเงียบเงียบหน่อย เงียบเงียบหน่อยเพชร
ไอ้พีกระวังโดนมีด
กำลังมีความสุข
ไอ้พีคไอ้พีค
ตา
ไอ้บิ๊ก
เฮ้ยด่านนี้เล่นง่ายกว่าที่คิดนะเนี่ยทุกคน เล่นง่ายแต่ตายเองอะไรกันครับเนี่ยอุ้ยเอายังไง
ก็ปิดแล้ว ไอ้ปิด
โอ้โล่พร้อมอ้า ฮ่าฮ่า
ต้องปิดต้องปิด
ผมตายวะ ต้องโดดลงไป
เย่เย่
แบบนี
เอา
้
รีบปิด
มันเป็นยังไงมันเป็นยังไงทำไมมันเมาอย่างนี้ ทำไมมันเมาทำไมมันเมาเราไปเสริมเต็มที่ เงียบเงียบหน่อยดิ
พี่ระวังตาย ถอยหลัง นู่นไปนู่นเร็วเร็ว
โอ้ยผมตายอยู่ริมตะเลง ผมนอนตายอยู่ริมตะเลง ว้าวว้าวว้าวเปี้ยง โลพังเพราะ เพราะตัวเองเกือบตาย อายเลย อืม เออเอออุ้ยอาฮ่าฮ่า ผมตายที่เดิมอีกแล้วครับทุกคน
อ๋อกูรู้ กูชอบอะ
ไม่ไหวเลยนะ
แบบนี้กูชอบมากเลยอะ
เจ็ดนาทีแล้วนะทุกคน ไม่ไหวเลย
บอกแล้วรีบ
เอ้ยวาย โดนโล่อีกแล้วอ่ะ
อาโออา
ฉันคือนกฟีนิกซ์ที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงเอา ตอนนี้เอายังไงครับ วาย อาจะเกย จะเกย ฉันตาย อาจะเกย
จะขี้จะคู
บุดา ก็กันกันเดิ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 นเด็กกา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  เดินนะเดินนะ เคฟู จังหวะนี้จะเอายังไงครับคูณสี่แล้ว จังหวะนี้โดดลงไปแล้วจังหวะนี้เขาจะทำยังไงต่อ เขาโดนรอบไปแล้วหนึ่งรอบจังหวะนี้เขาจะพลิกเกมมาต่อยังไงจังหวะนี้เขาเลี้ยวไปทางนี้แล้วเขาจะโดนหรือไม่เขาไม่โดนครับเขาลงมาเขาจะโดนตรงนี้หรือไม่เขาไม่โดนอีกแล้วครับ แต่เขาอาจจะโดนตรงนี้เขาโดนไปแล้วว้า ตายที่เดิมตลอดเลยวะทุกคน ตอนนี้เขาจะทำให้ก็เขาโดนลงไปเขาเสียเปรียบแล้วตอนนี้เขาจะ ยังไงต่อตอนนี้เขาโดนโลบไปแล้วจังหวะนี้เขาจะลงยังไงต่อมาดูกัน ตอนนี้เขาล่วงเขาล่วงคือยี่สิบเจ็ดวิแมปกำลังจะรีโหลดใหม่เขาจะเอายังไงสู้กับสีเขียว แมปเริ่มใหม่แล้วครับ อุตส่าห์ตั้งใจนะ โอ้ไม่นะผมตายอ่ะทุกคนมาเล่นยากจังเลยแบบเนี้ย โอ้ทุกคนผมต้องโดดลงไปตรงนั้นเหรอ ผมต้องมีโล่สองอันแน่เลย
ผมไม่ไปแล้ว
วันนี้ผมขอประมาณยี่สิบนะ
ยังไม่
อืมผมตาย
มัน ไปเลย
อืมรอแป๊บนึงนะ นี่เน่นี่เน่นี่เน่ ไหนลองอันนี้ดูสิ โอ้ย นี่ผมผ่านได้แล้วผมโหดบอกแล้ว โอ้ยโอ้ยยากจังเลยอ่ะยากยากยากโอ้ไม่ โอ้ทำไมเพื่อนเพื่อนนี้ทำไมเขาไปเร็วกันจังอ่ะ เนี่ยเหลือหกนาทีเอง โอ้เขาโหดจัง เออไม่เป็นอะไร ไม่เป็นอะไรได้ไงแล้ว โอ้โห ขออีกประมาณนะแบบนี้สนุกนะนี่ จะทำยังไงเออคือจังหวะนี้เขาลงไปแล้วเขาถึงปองน้ำเขาจะทำยังไงเขาจะโดนหนามพิษหรือว่าเขาจะโดนไม้ตายเขาไม่โดนเลยครับเขาไปในซอกแล้วเขาเกือบโดนครับไม่เป็นไรตอนนี้เขาจะเข้ารูได้ไหมเขาเข้ารูไปแล้วแล้วเขาเข้ารูต่อไม่ได้อีกแล้วครับ จังหวะนี้เขาเริ่มใหม่เขาดูทิศเขาลงไปแล้วนะครับจังหวะนี้เหลือสี่นาทีสุดท้ายเขาจะทำยังไง ตอนนี้เขาโดนโล่ตัวเองไปเป็นที่เรียบร้อยเขาเสียโล่ไปแล้วกับการกันตัวเอง ทีนี้เขาจะทำยังไงต่อนะครับจังหวะนี้เขาทำยังไงต่อ เขาผ่านน้ำไปแล้ว จังหวะนี้จะเขาจะทำยังไง เขาลอดผ่านรูแบบสบายเลยครับ ตอนนี้ถึงด่านนี้แล้วเขาจะทำยังไงต่อเขาลอดผ่านช่องไปแล้ว เขาตายแล้วครับ ผมตายอยู่ตรงนี้ จังหวะนี้เขาจะทำยังไงต่อเขาไม่มีโล่เขาไม่มีโล่เขาไม่มีโล่แล้วครับจังหวะนี้เขาจะโดนไหมเขาโดนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วแมปได้รีไปแล้วนะครับ แมปนี้มีแต่คนเก่ง จังหวะนี้เขาได้รีแมปผมมองไม่เห็นอะไรเลยโอ้โหจังหวะนี้ map map เลเซอร์เลเซอร์โอ้โหเขาโดนเลเซอร์ตายไปแล้วนะครับ เอา จังหวะนี้เขาดู เขายังไม่ทันดูเลยครับเขาตาลายแล้วเขาอยู่ในสถานะตาลายและเขารอดไปได้อย่างแบบปาฏิหาริย์ และเขาก็โดนตรงนี้ตายเฉยเลย มิมิ จังหวะนี้เขาจะทำยังไงต่อครับจังหวะนี้เขา เขาจะทำยังไงเขาโดดลงไปแล้วครับจังหวะนี้ เขาโดนเลเซอร์ตายหรือไม่เขาไม่ตายครับเขาไม่ตาย เขารอดแล้ว เขาตายแล้วนะครับ เขาผ่านไม่ได้ จังหวะนี้เขาโดน เขาสามารถไปตรงนั้นได้อีกครับ ถ้าเขาไปอยู่ตรงกลางๆทำไมเขาเหมือนเขาจะรู้นะครับถ้าเขาก็ ตายเป็นไปที่เรียบร้อยนะครับ โอ้โหแบบนี้สนุกนะ เดี๋ยวผม เดี๋ยวผมจะไปอ่านชื่อแบบแล้วลงให้ทุกคน แบบนี้สนุก มากๆโอ๊ยโอ๊ยอะไรเนี่ย ทำไมมันเป็นแบบนี้ ไม่เป็นไรครับไปต่อเลย ตอนนี้เขาไม่โดนเขาไม่โดนเขาไม่โดนเขาตายอีกแล้วนะครับเขาตายเพราะรูเลยอ่ะ เขาไม่ชอบรูเขาบอก แต่เขาว่ารอดเพราะเลเซอร์ได้ นี่เขารอด เขาโหดนะครับเลเซอร์เยอะขนาดนั้นน่าจะ แต่เขากลับตายเพราะสี่เหลี่ยม และรู ตรงนี้เขาลงไปแล้วเขาจะทำยังไงตรงนี้ตรงนี้เขาโดนไปแล้วเขาไม่มีโล่กันแล้ว นี่เขาทำไปเขาทำไป เขาตายอีกแล้วนะครับ ตอนนี้เหลือสองวิสุดท้ายเขาจะทำยังไงต่อเหลือหนึ่งวิเหลือหนึ่งนาที ตอนนี้เขาเรียบแล้วจังหวะนี้เขาจะรอดหรือไม่รอดมาดูกันจังหวะนี้ เอาลายครูขึ้นเฉย ตายแล้วนะครับ ผมขอออกไปดูลายครูแป๊บหนึ่งนะ